สวัสดีค่ะ ชื่อนางภัชรีโบราสี อายุ 47 ปีค่ะ รหัส 061 ค่ะ สาเหตุที่ได้มาเรียนก็ปกติก็เป็นคนที่ชอบฟังธรรมะและปฏิบัติธรรมบ้าง บางเวลาถ้ามีโอกาส ก็อยากพบความสุขที่ยั่งยืนของชีวิต แล้วก็อยากรู้ว่าชีวิตคนเราเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วก็ตาย คุณสุทธิพรแพงสร้อยเป็นคนแนะนำมาค่ะ เพราะว่าไปเห็น น้องแอนเดินจงกรม ก็เลยไปพูดคุยกับน้องแอน ขอเดินจงกรมกับน้องแอนที่บ้านของ น้องแอนนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง น้องแอนก็ได้บอกว่า สนใจเรียนไหม เพราะว่าที่วัดเปิด หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์รุ่นที่ 1 ก็เลยตอบน้องแอนไปว่า ตกลง อยากเรียน อยากมีความรู้เพิ่ม ข้อ 3 ที่เริ่มเรียนนะคะ ก็งงๆเหมือนกันนะคะ ครั้งแรก ว่าจะทำยังไง อะไรยังไง ก็ค่อยๆฟังหลวงพ่อคำบรรยาย หลวงพ่อที่ท่าน สอนท่านบอกว่าต้องทำยังไง ทำไปทำมาก็สังเกตดูว่าตัวเอง เป็นยังไง ใจเย็นลง เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นคน ที่ใจร้อน เป็นคนวู่วาม ก็รู้สึกว่าตัวเองจะมีเหตุผลขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ แล้วเราไปดูตรงที่เวลา จบที่จะสอนจบชั่วโมงแล้วอ่ะ ก็จะมีบรรดาพี่เลี้ยงเข้ามา แล้วก็จะบอกว่า พรุ่งนี้เรามาสะสมบุญกันต่อนะคะ อันนี้คือล้าเพียงไหนก็ต้องสู้ เผื่อที่จะมีแบบ ในเมื่อเราต้องการสิ่งนี้ เราอยากรู้ว่าเกิดมาทำไม เราอยากหาความสุข เราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณบรรดาพี่เลี้ยง แล้วก็ ครูทั้งหลายที่เวลามีปัญหาอะไร เราถามไปอ่ะ พี่เลี้ยง แล้วก็ อาจารย์ เพื่อนกัลยาณมิตร จะช่วยหาคำตอบ หาทางแก้ไขให้เรา เผื่อที่เราจะได้ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ดีใจค่ะ ที่ว่าเราเกิดมาชาติหนึ่ง แล้วเราเป็นมนุษย์เป็นคน แล้วเราได้มีโอกาสทำสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เราจะติดตัวเราไปตลอด เป็นบุญวาสนา โดยปกติเป็นคนตรงคิดอะไรก็พูดอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าไปเห็นคนอื่นที่ทำอะไรไม่ถูกต้อง เราจะเข้าใจ ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง เมื่อก่อนจะไม่ใช่ เมื่อก่อนจะบอกว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ รู้ว่ามันไม่ถูกต้องต้องทำทำไม แต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่เริ่มฝึกมาระยะหนึ่งเราจะมีความสุข เราจะไม่ไปทุกข์กับตรงนั้น เราจะเข้าใจเขาจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจเขา เราจะเข้าใจโดยเองธรรมชาติว่าเขาเป็นอย่างนี้ของเขาเอง เพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ชีวิตทุกวันนี้มีความสุขขึ้น มากกว่าเก่า ก็หวังว่าจะมากยิ่งยิ่งขึ้น ก็ขอบคุณน้องแอนด้วยนะคะ ที่ช่วยแนะนำให้เจอสิ่งนี้ เพราะว่าชีวิตคนเราแล้วมันก็ไม่มีอะไรต้องการมากมายกว่านี้ ขอบคุณค่ะ